สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเอ๋พาเที่ยวครับ กับช่วงน้าเอ๋เทคนิค DIY นะครับ สำหรับวันนี้น้าเอ๋มีวิธีเปลี่ยนหลอดไฟส่องป้ายทะเบียน CRV G2 มาให้ชมกันนะครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็คือหลอดไฟขาดนะครับ ไม่ติดนะฮะเนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ ตำแหน่งของหลอดไฟจะอยู่บริเวณกันชนตรงนี้นะฮะบน ป้ายทะเบียนนะครับนี่ครับเป็น พลาสติกสีขาวนะครับ ก็จุดที่เราต้องใช้นิ้วกดนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เวลาจะถอดนะครับต้องกดตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง บริเวณประมาณนี้นะฮะกดพร้อมกันสองข้างนะครับ ก็จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ ถ้าเรามีแรงกดพอก็ ใช้นิ้วกดนะฮะถ้าไม่มีก็อาจจะต้องใช้ไขควงช่วยกดแทนนะครับ นี่ครับก็จะดึงกรอบ ไฟออกมานะครับกรอบไฟก็จะมีลักษณะเป็น เดือยเล็กๆอย่างนี้นะฮะเวลาเรากดบริเวณเดือยตรงนี้นะฮะด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็มาดูหลอดไฟกันครับว่าหลอดไฟข้างในเป็นยังไงนี่นะฮะ หลอดไฟ ก็จะเป็นหลอด แบบ T10 นะฮะเขาเรียกแบบ T10 ไส้หลอดขาดนะฮะ ทำให้ ไม่สว่าง ก็มาดูปลั๊กกันนะครับว่าปลั๊กของหลอดไฟเป็นลักษณะยังไงนะครับก็จะเป็นช่อง ลักษณะ มี โลหะอย่างนี้นะครับเป็นทรงแบนๆนะ แล้วก็ผมก็ได้เตรียมหลอดไฟใหม่มานะครับหลอดไฟนี้มีขนาด 12 โวลต์ 5 วัตต์นะฮะตามสเปคนะฮะ นี่ครับหลอดไฟใหม่ผมนะครับขั้วหลอดจะแบนๆอย่างนี้นะฮะ จะมีเหล็ก เป็น คาดอยู่อย่างนี้เล็กๆนะฮะ ก็เราไปใส่กันเลยครับ นี่ครับ ดูมุมให้ดีนะครับแล้วก็ ยัดใส่เข้าไปครับ โอเค ให้แน่นนะครับนี่ครับ แน่นแล้วแล้วก็เราก็ใส่เอาพลาสติก ครอบมาใส่เหมือนเดิมนะฮะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าพอเปิดใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเปิดไฟแล้วก็มาดูกันครับว่าบริเวณ ไฟส่องป้ายทะเบียนเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนไปหลอดสว่างหรือเปล่า ติดหรือเปล่า โอเคเห็นแล้ว ติดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าเอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ